ไม่แต่ส่วนใหญ่มันเป็นธรรมชาติแล้วไงเวลาไปรายการอะไรเงี้ยแม่งแบบแม่งไม่ค่อย เอาไปง่ายๆเลยสีสีม่วงนี่แหละ
ว่าว่าสีอะไรไปก่อน
สีสีสีม่วงครับ
สีม่วงนะอ่ะไป
มันจะมีดวงบ้าง ไปเลยปล่อยหัว
สามสิบวิ เฮ้ยแต่ม่วงม่วงหน้าตาดีนะม่วงดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขาวมันมาเปลี่ยนข้างเลยดูดิ
เฮ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้น
นี่ไง นี่ไง
สิบห้าวิ
เห็นไหมเห็นไหมเขาว่าดีตอนปลาย
เฮ้ยก็โอเค
ดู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 
เออ
ดูขาวดูขาว
ยี่สิบวิอ่าตอนนี้ ยี่สิบหก
นั่นล่ะ
ยี่สิบแปด
นั่นล่ะ
สามสิบวิโอเค
ดีตอนปลาย
แต่เดาถูกเหมือนกันแต่เดาช้าไป
เพื่ออะไร
อ่ะแต่ที่แน่ๆโดนแน่ๆคุณจะโดนอะไรเราไปที่นี่เลย
แม่งรักษามาตรฐานจริงอะไม่ออกรายการนานแล้วเนี่ย
ไม่โดนเลย
ครับผม
จะลงไป
ครับ
แล้วก็ลงกระเด็นคุกต่อ
ลงน้ำผมไม่ไปคนเดียวอยู่แล้ว
ต้องไปคนเดียว
ดวงดีจริงๆ
เพลงก็จะขึ้นเพลงเพลงเศร้าแล้ว
หลบกล้องอุ้ยโทษโทษโทษถอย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 
ทำโทษเกมนี้ก็ไม่เป็นไรก็เอาที่ช็อตมาช่วย เนี่ยตอนเก็บภาพนี้เก็บ
อ้าวทั้งหมดเลยครับเชิญครับมาแล้วเดี๋ยวครบแล้ว กล้องทั้งหมด เชิญครับ ลมลมเหนืออย่าง นะครับร้อนนิดหน่อยครับ ครับ ยืนเลยครับโอเค
ป้าเดี๋ยวอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวยก
พร้อม
ครับพี่
ดูเดี๋ยวนะมาหยิบเอง
อ๋อนั่นเนาะ
ไม่เป็นไร
คอย standby
อ่ะเร็วครับ เอฟนับเลยพี่น้อง
ห้า สี่สามสอง
วันนี้นะครับเกมวัดดวงวัดโดนเราได้สาม The Winner จากบ้าน เอ เอฟ มาผมเชื่อเหลือเกินว่าพวกคุณเนี่ยเป็นสามคนในรุ่นที่
พี่เคลียร์ลงข้างล่าง
ไม่เคยมีประสบการณ์ที่เคยคือการต้องลากกระเป๋าออกจากบ้านไปเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผมอยากให้พวกคุณนั้นมีโอกาสนั้นบ้าง ในการของเราครับ โดนลากกระเป๋ารอบช้างสามเศียร ระยะทางก็ประมาณรอบช้างสามเศียรประมาณ เกือบร้อยเมตร
โอ้ย
เกือบประมาณ รอบเนี่ยเหรอ
ใช่รอบข้างนอกเลยรอบนอกเลย
รอบนอกไหน
นี่ไงทางเดินนี่ไง
ทางเดินโอ้เกือบประมาณห้าร้อยเมตรเกือบครึ่งกิโล แต่ไม่ต้องห่วงคุณตุ้ยครับกระเป๋าเรามีล้อ
ฮะ
ลากสบาย
มีล้อ
มีล้อครับ
ว่ามีล้อ
ข้างเลยครับ
ลากเข้าไปเลยลาก
ล้ออะไร
นะครับ ลากสบาย กระเป๋ามีล้อ
ล้ออะไรครับ
นี่ไงกระเป๋ามีล้อลากง่ายๆเลย
ลองชั่งดูดิว่า
ที่สำคัญรับรับหนักกัน
สุดยอดล้อ
ยกที่ช่างมาตรงกลาง ยกที่ช่างมาตรงกลางเลย
กระเป๋า
หันหน้าเข้ามานี่
อิตาลี
งานหนัก